โลกไม่เคยหยุดหมุน การเรียนรู้ก็เช่นกัน สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เปิดประตูสู่การเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น พร้อมคลังหน่วยกิตที่สะสมได้ตลอดชีวิต เชื่อมโยงเครือข่ายการศึกษาระดับโลก สร้างโอกาสการเรียนรู้ไร้พรมแดน สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด